กระต่ายสามตัวกับหมาป่าความสามัคคีคือพลัง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีกระต่ายสามตัวอาศัยอยู่ พวกมันเป็นพี่น้องกันและรักใคร่กันมาก กระต่ายตัวแรกชื่อกระต่ายขาว มีขนสีขาวสะอาดและเป็นกระต่ายที่ฉลาดที่สุด กระต่ายตัวที่สองชื่อกระต่ายดำ มีขนสีดำขลับและเป็นกระต่ายที่แข็งแรงที่สุด กระต่ายตัวที่สามชื่อกระต่ายน้ำตาล มีขนสีน้ำตาลอ่อนและเป็นกระต่ายที่ใจดีที่สุด พวกมันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันทุกวัน ช่วยกันหาอาหารและเล่นสนุกสนานในทุ่งหญ้า วันหนึ่งขณะที่กระต่ายทั้งสามกำลังเล่นกันอยู่นั้น พวกมันก็ได้กลิ่นแปลกๆ กระต่ายขาวซึ่งมีจมูกไวที่สุดดมกลิ่นแล้วบอกว่านั่นมันกลิ่นของหมาป่านี่นา กระต่ายทั้งสามตกใจมาก เพราะรู้ดีว่าหมาป่าเป็นสัตว์ที่อันตรายและชอบกินกระต่ายเป็นอาหาร พวกมันรีบวิ่งหนีไปหลบซ่อนในโพรงไม้ที่อยู่ใกล้ๆ แต่หมาป่าก็ยังคงตามกลิ่นมาอย่างไม่ลดละ มันเดินเวียนอยู่รอบๆโพรงไม้ และพยายามหาทางจับพวกกระต่ายให้ได้ กระต่ายทั้งสามปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี กระต่ายขาวเสนอว่า เราต้องคิดแผนอะไรสักอย่างเพื่อหลอกหมาป่า กระต่ายดำเสนอว่าเราต้องสู้กับมัน แต่กระต่ายน้ำตาลบอกว่า เราจะขอความช่วยเหลือจากสัตว์อื่น ๆ ในป่า ในที่สุดพวกมันก็ตัดสินใจที่จะร่วมมือกันใช้ความสามารถของแต่ละตัวเพื่อเอาชนะหมาป่า กระต่ายขาวคิดแผนการกระต่ายดำเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ และกระต่ายน้ำตาลไปขอความช่วยเหลือจากนกฮูก เมื่อนกฮูกรู้เรื่องก็รีบบินไปบอกสัตว์อื่น ๆ ในป่าให้มาช่วยกันไล่หมาป่า สัตว์ต่างๆ พากันมาด้วยความโกรธเคือง หมาป่าเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก มันไม่คิดว่ากระต่ายตัวเล็กๆ จะมีเพื่อนมากมายขนาดนี้ กระต่ายขาวใช้แผนที่วางไว้ โดยให้กระต่ายดำออกไปล่อหมาป่าให้ห่างจากโพรงไม้ จากนั้นกระต่ายน้ำตาลก็ส่งสัญญาณให้สัตว์อื่น ๆ เข้ามาโจมตี หมาป่าถูกล้อมด้วยสัตว์ป่านานาชนิด มันไม่มีทางสู้จึงต้องวิ่งหนีเข้าป่าไป หลังจากที่หมาป่าหนีไปแล้ว กระต่ายทั้งสามก็ขอบคุณสัตว์อื่น ๆ ที่มาช่วย พวกมันเรียนรู้ว่าถึงแม้พวกมันจะเป็นสัตว์ตัวเล็ก ๆ แต่ถ้าพวกมันร่วมมือกัน พวกมันก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้และนับแต่นั้นมา กระต่ายทั้งสามก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสามัคคีกันตลอดไป พวกมันไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ และรู้ว่าความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด